มุนแบบตัวลูกสุดๆเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากน้องแอบิเกลนะคะ ลูกสาวของคุณชมพู่นั่นเองนะคะ อย่างที่หลายๆท่านทราบนะคะว่าดาวนี่เนี่ยไม่ใช่แค่แบรนด์ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ แต่เรามีดาวนี่เนี่ยในหลายๆประเทศทั่วโลก ดังนั้นวันนี้เนี่ยทาง พี แอนด์ จี และ Downy Thailand นะคะ มีความดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่จะบอกได้เลยว่าน้องแอบิเกลนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะ เป็น ambassador เด็กคนแรกของโลกจากดาวนี่เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณชมพู่แล้วก็ครอบครัวคุณชมพู่มากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ให้โอกาสให้เราได้น้องแอบิเกลเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวดาวนี่นะคะ เรามีความเชื่อว่าความน่ารักความละมุนของน้องแอบิเกลเนี่ยจะสามารถส่งผ่านความละมุนไปหาทุกๆท่านได้นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมนะคะ เอ็มมีโฆษณานะคะ ตัวใหม่ของดาวนี่ละมุนนะคะ ที่อยากให้ทุกท่านได้สัมผัสความละมุนที่ไม่ว่าคุณแม่คนไหนๆจะต้องตกหลุมรักนะคะ แล้วหลังจากรับชมเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านเนี่ยจะได้รับความละมุนนี้ไปกลับบ้านนะคะ ไปพร้อมกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ไปใช้ที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่น้องใหม่ คุณแม่ก็หอม คุณลูกก็ละมุน คุณก็รู้ว่าใคร จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากแม่ชมพู่และแอบิเกล
โอเค ทุกคนครับ ส่งเสียงดังๆปรบมือให้กับแบรนด์แอมบาสเดอร์จากดาวนี่ประเทศไทยคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตและน้องแอบิเกล อ่าสดใสน่ารักละมุนมากละมุนเหมือนกับดาวนี่ประเทศไทยเลยนะพี่ชมครับน้องแอบิเกลยินดีด้วยนะครับ กับบทบาทการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์นะครับ ดูสิเห็นไหมสดชื่นขนาดนี้ ตื่นเต้นนะอยู่หลังเวทีเนี่ยพร้อมจะออกมาพบเจอแฟนๆตลอดเวลาเลยจริงๆนะอยากจะออกมาตลอดเลยนะครับผมไหนใครมารอเจอแอบิเกลครับบอกแอบิเกลหน่อยโบกมือหน่อยเร็วโบกมือโบกมือเรียกแอบิเกล เจ๊เกลชอบเจ๊เกลชอบ โอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญนะครับ นะคะเดี๋ยวเชิญเจ๊เกลเชิญพี่ชมครับเดี๋ยวเราพูดคุยกันสบายๆแบบนั่งคุยนะครับ เออกองเชียร์ก็สู้ตายเว้ยอ่ะกองเชียร์แอบิเกลอยู่ไหนครับมาหน่อย
ก็อยู่มาตั้งแต่เรียกว่ากลิ่นแบบหลากหลายมาก ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพอไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เรามีน้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีดาวนี่ละมุนออกมา ซึ่งจะบอกว่าเป็นอะไรที่ happy กันทั้งครอบครัวนะคะเพราะว่าจากที่เราเคยอาจจะเคยชอบกลิ่นที่แบบว่า
เออ
เอ้ยแบบลึกลับ mystery หรือว่าแบบว่าเซ็กซี่หรูหราหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็อาจจะแบบว่าเนื่องความที่เราต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา ก็อาจจะต้องชอบอะไรที่แบบว่าเออมันมีความละมุนขึ้นอะไรขึ้น happy ทั้งครอบครัวค่ะดาวนี่หอมไหมคะ
ครับ ต้องเพิ่มเสียงใหม่พี่ชมนิดนึงนะฮะแต่อยากให้ทุกคนได้ยินใกล้ๆนะครับบอกดาวนี่หอมนะครับซึ่งกลิ่นเนี้ยที่พี่ชมบอกเนี่ยว่ามีความละมุนอ่ะ ให้แอบิเกลได้
อ๋อหนูจะถือไมค์ให้แม่ใช่ไหมคะ
อ่าน่ารักมากๆโอเคกลิ่นนี้เนี่ยที่พี่ชมบอกนะครับเป็นกลิ่นดาวนี่ละมุนกลิ่นหอมละมุนจากฟองสบู่และดอกไม้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปสไลเดอร์เดี๋ยวเสร็จ
อ่าอยากไปสไลเดอร์มีไหมแถวนี้มีใครเห็นสไลเดอร์บ้างยัง
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
อ่าเล่นสไลเดอร์ โอเคนะฮะอ่ะทีนี้เราไปกันต่อนะ
ค่ะ หนูสไลด์ตรงนี้ไปก่อนก็ได้ลูกสไลด์ตรงนี้เลยคุณแม่ให้สไลด์ตรงนี้ได้
ลองดู เดี๋ยวมือจะทำจริงอ่า
อ่ะ
อี
ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
เก่งไหมฮะถ้าเก่งปรบมือให้แอบิเกลหน่อยฮะ
น้องดมสิคะอันเนี้ยอันเนี้ยหอมมาก หอมไหมคะ อ่า
หอม เดี๋ยวดมบ้างครับ หอมไหม หอมแหละน่าจะหอมจนแบบอึ้งไปเลยเออหอมจนอึ้งไปเลย พี่ชมมีวิธีการเลือกไหมว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบไหนเหมาะกับบ้านเราเหมาะกับตัวเราครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นไปตามไลฟ์สไตล์อะเมื่อก่อนแบบว่าเรายังไม่มีเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบก็อาจจะ มันโป๊ลูกมันโป๊ลูกมันโป๊
ค่ะ
มันเจ็บเอามันโป๊ลูกมันโป๊
อ่า แต่สวยนะคะ
อ่า
แล้วใส่คลุมแล้วสวยนะคะ เออนี่โอ้รู้เรื่องพลิกเอาด้านดาวนี่ขึ้น
โอเค อ่า ก็อย่างที่บอกมันเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์แหละค่ะก็อย่างที่ น้องอยากถอดใช่ไหมอ่ะถอดได้ไหม
ถอดได้ค่ะนี่ เก็บผมหน่อยค่ะเก็บผม
ค่ะ
สวยๆอ่ะแทงขี้มูกด้วยนิดนึง
ก็พอแบบว่ามีมีน้องอะไรเงี้ยน้องเขาก็แบบว่าเด็กก็อาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นที่แบบว่าแรงมากอะไรเงี้ยก็ต้องชอบกลิ่นขาน้อง
เห็นใครครับ
เออน้องถามว่าให้ถาม
ถามว่า
นงอยู่ไหน
นง เห็นนงยัง
เห็นนงยังเห็นนงยัง
เห็นยัง เห็น อ่าโอเคก็คือไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปจากที่เราเคยใช้
ใช่
เลือกจากหอมหอม เอาละมุนละมุน
ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนคะป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบครับป้าเจี๊ยบอ่ะเช็คชื่อตอนนี้ชั่วโมงนี้
ป้าเจี๊ยบอยู่ไหนคะ ค่ะเราจะเช็คชื่อนะคะ
เช็คชื่อครับป้าเจี๊ยบอยู่ไหม
เรา เราเลยไม่ได้รีวิวกลิ่นดาวนี่นี่ไงคะป้าเจี๊ยบอยู่นี่
ป้าเจี๊ยบอยู่นี่
น้องป้าเจี๊ยบอยู่นี่
โอเคปรบปรบมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อยค่ะปรบมือให้ป้าเจี๊ยบหน่อย เอ้ยอ่าป้าเจี๊ยบโอเคมีใครต่อไหมครับ อันนี้คือพี่ชมกำลังแปลอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าอะไรฮะ
เกลนั่งรถอยู่แล้วเกลก็ผ่านบนทางด่วนแล้วก็มีรูปเกลกับคุณแม่ค่ะกับน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ค่ะ
อ่า เกลดูจากในรถ
ใช่นั่งดูอยู่
โอ้โหค่ะ
อ่า ค่ะ พี่ชมตอนตอนเด็กๆประมาณนี้ไหม
เดี๋ยวต้องไปถามยายแต่คิดว่าไม่น่าเท่านี้
ให้ยาย confirm ให้หน่อยนะครับผม
การทำงานร่วมกันกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ของดาวนี่ประเทศไทยเด็กน้อยคนแรกในโลก
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็จะอารมณ์ก็จะคล้ายๆวันนี้แหละค่ะก็จะแบบว่าลุ้นๆนิดนึงค่ะก็ เราก็ต้องเริ่มถ่ายกันตั้งแต่แบบเช้าหน่อยแล้วก็ต้องเหมือนต้อง wrap up ทุกอย่างให้ให้
ดูค่ะคุณแม่ค่ะ
ใช่ น้องเอาไมค์ของน้องเลยไหมเอาไหม เอาไหมเออเอาเอา
นะ ไหนลองซิลองลองขอไมค์ให้แอบิเกลสักหนึ่งสิ
เออ อาจจะได้
ไม่แน่อนาคตอาจจะรับบท เอ็ม ซี พิธีกรก็ได้อะไม่แน่
พูดเก่งอยู่
อ่าอันนี้ของน้องนะคะน้องอยากพูดอะไรน้องพูดเลยโอเคค่ะก็จะลุ้นๆนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะเออก็
มาครับ ครับ
ถือว่าโอเคค่ะค่ะ
เกลได้ยินเสียงตัวเองไหมครับลองลองดูได้ยินเสียงตัวเองไหม เดี๋ยวลองดังๆสิ
น้องอยากร้องเพลงไหม
เออ อ่า เดี๋ยวลองคุยไปก่อนเดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวน้องอาจจะอยากเสริมเรื่องที่เราคุยกันพอดี แม่แม่ดูแม่ดูก่อนครับ
ใช่ค่ะแม่กับน้องเกลค่ะ
เรามาลอง
อันนี้วีกำลังหาช่องไฟอยู่นะฮะ แต่ยากเล็กน้อยเดี๋ยววีจะพยายามนะฮะ
แม่แม่มีของแม่ค่ะน้องน้องพูดของน้องเลยค่ะ
อ่า น้องพูดของน้องนะ เอางี้น้องลองลองดาวนี่ไหมว่าหอมไหมอันไหนนะพี่ชม
น้องน้องจะดมอันไหน
ดมนะดมนะดูว่าหอมไหมถ้าหอมอ่ะ บอกบอกนะวีนะว่ามันหอมหอมหอมไหมครับ หอมไหมครับ ดาวนี่หอมไหมครับ
ปัง
อันนี้คำตอบใช่ไหม น้องพูดได้ค่ะ ปลาอะไรคะ ปรากฏว่าเป็นดาวนี่นี่แล้วหนูว่าหอมมาก ปลากระเบน เอาไปว่ามีผิดเฮ้ยน้องแอปพรูฟแล้วว่ามีผิดไม่ใช่เป็นปลากระเบน อ่า ป๊าป๊า มีเกมมาชวนทุกๆคนเล่นพร้อมๆกันครับ อ่า เราจะมาลองพูดคำว่า ดาวนี่หอม แบบยาวๆอ่าลากยาวกันเดี๋ยวซาวมาเองนึกออกไหม เดี๋ยวพูดคำว่าดาวนี่หอมยาวๆนะยาวๆลากยาวๆเดี๋ยวซาวมาเองแล้วถ้าซาวมาเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคปะ โอเคไหม
เดี๋ยวแม่จะพูดพร้อมกับ
พร้อมกันค่ะเจ๊เกลลองด้วยดาวนี่หอมพูดได้ไหมคะ หอมไงเป็นเสียงของลมหายใจเพราะว่าหอม นะ confirm ทุกคนครับพร้อมไหม พร้อมนะ ลองดูพร้อมกันพี่ชมพู่เล่นด้วยนะ
ได้ได้ได้
ดาวนี่หอมนะหนึ่งสองสามดาวนี่หอม อาจจะต้องการแดนเซอร์ช่วยฮะมีใครอยากช่วยน้องไหมฮะ พี่หนึ่ง ปรบมือครับผมไปตามจังหวะเลยโยกโยกโยก
เกล
โยกอ่ะ
ถ้าหนูดึกดึกแม่จะให้หนูสองจุก
ยืนไหมเราลองยืนไหมเราลองยืนไหมลองยืนไหมเจ๊เกลเจ๊เกลลองยืนตามนะวีมา ทุกคนมือนะมือนะซ้ายขวาพร้อมกันนะไปขวาก่อนขวา ขวามา โยกครับผมไป เอ้ย ตามจังหวะเลย ไป ไม่หยุดครับผม โยก ผมไม่ไป ไป ปรบมือให้แก้วหน่อยปรบมือให้แก้วหน่อย
อะไรนะคะ เกลเปิดใหม่
อ่า
โอเคไหมพี่โอเคไหม
ผม happy มากผม happy มากผมสนุกมากเลยทุกคนสนุกไหมครับเมื่อกี้เกลเต้นสนุกไหมครับ เอาฮะ <laughs> อีกเหรอ มีเพลงอีกไหมฮะ <laughs> แต่เกลชอบนะ แสดงว่าเดี๋ยวต้องรบกวนบิลบอร์ดเอ่อตรงเอ่อดาวนี่ไทยแลนด์เพิ่มบิลบอร์ดนะ <laughs> เพราะว่าเกลชอบ
เกลชอบเกลเดินทางเกลเห็น นะครับ โอเค ใครอยู่ตรงนั้นใครอยู่ตรงนั้นค่ะเกลถามค่ะข้างบน
โอเคครับผมนะฮะ นี่คือความน่ารักนะฮะสำหรับ แบรนด์แอมบาสเดอร์เพลงไม่มาแต่ถ้ามานะฮะ เกลพร้อมเจ๊พร้อมนะครับผมนี่แหละฮะความน่ารักละมุนนะครับของแบรนด์แอมบาสเดอร์ตัวน้อยของเราใครที่รักแอบิเกลส่งเสียงดังๆให้กับแอบิเกล เจ๊เกลเก่งมากวันนี้ high five ค่ะป่ะ นี่ high five เอ่อทุกๆคนได้ไหมฮะ
อ่าโอเค อ่าโอเค
เก่งมาก เก่งมากดึงๆนะครับเป็นของแถมในตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวขอเชิญพี่ชมนะครับ stand up please นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ช่วงของการถ่ายภาพร่วมกัน ถ่ายภาพร่วมกันนะครับเดี๋ยววีขออนุญาตหลบมาทางด้านนี้นะครับ นะฮะเจ๊เกลเชิญด้านหน้า เก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก อืมมีอีกไหมคะ เจ๊เกลโชว์หน่อยอะไรอ่ะ
ทุกคนเจ๊เกลทำหน้าที่แบรนด์แอมบาสเดอร์ได้ดีไหมครับ น่ารักไหมครับ
โอ้โห พี่ชม ผมว่าเซ็นสัญญาซื้อต่อห้าปีเลย เออยังผมพูดผมพูดลูกค้าไม่ได้พูดอันนี้วีพูดเองนะครับอ่ะเดี๋ยว ข้างบนค่ะเจ๊เกลเห็นข้างบนไหมครับ เชิญครับ ทุกคนครับวีต้องขอฝากด้วยนะครับกับดาวนี่ละมุนกลิ่นหอมละมุนจากฟองสบู่และดอกไม้ผลิตภัณฑ์ใหม่ครับจากดาวนี่นะครับ แล้วก็รับพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเชิญพี่ชมพู่นะครับกับน้องแอบิเกลครับบริเวณกลางเวทีเพื่อถ่ายภาพคู่กันนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ มองกล้องไหน ทีมงานรบกวน ชูตุ๊กตาขึ้นมาฮะน่าจะง่ายเออ วิ่ง เจ๊เกลครับถ่ายรูปนะ โอเค เป็นภาพนิ่งก่อนนะครับเดี๋ยววิดีโอวีให้สัญญาณอีกทีเนาะเดี๋ยววีให้สัญญาณครับขอบคุณครับ เจ๊เกลบอกว่าเก้าอี้ไปไหนอะ เจ๊เผลอแป๊บเดียวเก้าอี้หายไปแล้วอะ โอ้โหหันฟอนต์ออกด้วย เก่งจริงๆแบรนด์แอมคนนี้ปรบมือให้แอบิเกลหน่อยจ้า ต่อไปครับเป็นวิดีโอนะครับผมวิดีโอนะเดี๋ยววีให้สัญญาณนะครับสาม สอง หนึ่งและไป โอเคลำดับต่อมาครับผมอีกหนึ่งช็อตนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทีมผู้บริหารจากบริษัท Procter